รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ประชาชนนำ
ประชาชนนำ
มาแก้บนมาแก้บนและขอเลขเด็ด
และขอเลขเด็ดไอ้ไข่วัดบางเตย
โคกสามโคกก่อนวันหวยออก
ก่อนวันหวยออก
อย่างคึกคักวันที่ สิบห้า
มิถุนายน
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา สิบ
เมื่อเวลา สิบ
จุดศูนย์ น.
ผู้สื่อข่าวรายงาน
ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดบาง
ตำบลบางเตย
ตำบลบางเตย
โคกอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
พบพระครูสุทธิธี
ราสุทธิธีราจารย์
เจ้าคณะตำบล
เจ้าคณะตำบล
เจ้าวาดวัดเจ้าวาดวัดบางเตย
กำลังดูแลความ
กำลังดูแลความเรียบร้อยภายในวัดต่อมาผู้สื่อข่าว
ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สังวาน
นายสังวานพัฒนผลกรรมการวัด
กรรมการวัดบางเตย
และผู้ดูแล
และผู้ดูแล
เพิ่มเติมว่าเพิ่มเติมว่าวันนี้วันนี้
มีประชาชน
มีประชาชนพร้อมครอบครัว
มากราบไหว้ขอ
มากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่วัดบางเตยกลางพร้อมได้นำพร้อมได้นำแก้บนของมาแก้บนที่ได้รับโชคที่ได้รับโชคงวดที่ผ่านมาบางท่านบางท่านครอบครัวพร้อมครอบครัวบางท่านมาเป็นบางท่านมาเป็นหมู่คณะทำให้วัดบางเตย
ทำให้วัดบางเตย
กลางวันนี้
มีประชาชน
มีประชาชนมากมากันมากมายพร้อมขอเลขเด็ด
พร้อมขอเลขเด็ดไอ้ไข่
ถูกรางวัลในวันที่ สิบหก
ในวันที่ สิบหก
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ที่จะถึงนี้
ที่จะถึงนี้
สหรัฐแก้วตา
สหรัฐแก้วตารายงาน